สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับ และวันนี้เราก็มากับการรีวิว DX อีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้เราก็มากับตัวที่มาแรงมากๆนะครับในช่วงนี้ ซึ่งนั่นก็คือ DX BUJIN SWORD RAISE BUCKLE นะครับ หรือ Buckle ร่างสุดยอดของ Kamen Rider Taiku นั่นเองนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดู box art และด้านหลังเขากันดีกว่านะครับ ชิปด้านข้างนะครับ ด้านหลังก็บอกตึ๊ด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 ปกติ ด้านบน อู้เท่เท่เอาละครับ เดี๋ยวก่อนเราจะไปดูของด้านในและรีวิว ก็ฝากกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ เอาละไปกันเลยเอาละครับ แล้ว buckle เขาก็จะให้มาแยกชิ้นกันแบบนี้นะครับ เวลาแกะออกมานะ แล้วก็ต้องมาติดดาบกับเข้าตัว buckle นะครับ ก็เกลียวกับนี่กิฟอยู่นี่นะครับ เอาใส่ตรงกันนะ ได้แหละ ครับ ก็พอประกอบออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับ ส่วนตัวผมชอบนะ มันเป็นดาบอะดาวกระจายเท่มาก ประมาณนี้โคตรเท่ ดึงเข้าดึงออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะ detail ถือว่าเท่ดีครับ ด้านหลังนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นฐานดึงออกเอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูเมื่อนำเจ้าบูจินซอสไปเล่นกับ Desire Driver ดีกว่านะครับ Let's go ครับและนี่ก็เป็นลูกเล่นทั้งหมดของเจ้า DX BUJIN SWORD RAISE BUCKLE นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปฟังสรุปของเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับผม เอาล่ะไปกันเลย เอาละครับผมแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว DX BUJIN SWORD RAISE BUCKLE นะครับหรือไอเทมร่างสุดยอดของ Kamen Rider Tycoon ที่เป็นโผล่ในซีรีส์นั่นเองนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาฟังความคิดเห็นของผมนะครับที่มีต่อเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับเอาละครับอย่างแรกนะครับกิมมิคของเจ้าตัวนี้มันเล่นสนุกนะครับด้วยความที่ว่า กิมมิคของเจ้าตัวนี้จะเป็นการดึงดาบออกจากฝักนะครับดึงเข้าดึงออกก็จะเป็นท่าไม้ตายและดีไซน์ของมันนั้นค่อนข้างที่จะเท่มากๆนะครับสำหรับ buckle ชิ้นนี้นะและเสียงแปลงร่างและท่าไม้ตายนั้นเท่มากๆนะครับอันนี้คือผมชอบเล่นสนุกมากถูกใจเลยถึงผมจะไม่ได้อวยไทคูนนะครับแต่ผมรู้สึกว่า buckle ชิ้นนี้ แนะนำมีเก็บไว้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันเล่นได้สนุกมากๆแล้วก็เจ้าตัวนี้ราคาขึ้นจากราคา P ไปประมาณ 400-500 ได้นะครับถือว่าเยอะพอสมควรนะครับส่วนเจ้าตัวนี้ราคาที่ผมได้มาก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,850 บาทครับซึ่งผมได้มาในราคา P ก็จะไม่เจ็บเท่าไหร่นะครับส่วนตัวนะครับผมแนะนำตัวนี้ว่าซื้อเก็บดีกว่านะครับเพราะว่ามันเล่นสนุกมากๆนะครับครับคลิปรีวิวในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย